จิตไม่มีภูมิคุ้มกันจิตไม่มีเครื่องป้องกันอันตรายมากๆภูมิคุ้มกันคือธรรมปราศจากธรรมขณะเดียวมันก็นักต่อสู้ที่ไม่มีอาวุธมีแต่ตายก็ตายให้รวดเร็วคล่องแคล่วในการที่จะสลายกองเรากองเขากองเราก็คือเราที่กองอยู่ตั้งแต่ศีรษะลงหาเท้ากองเขาก็หมายถึงเกลื่อนกลนไปทั้งโลกธาตุล้วนแล้วแต่เป็นของตายทั้งนั้นให้รวดเร็วคล่องแคล่วในการที่จะสลายกองเรากองเขานี้ถ้าหากว่ามันอึดอัดมันสลายมันทำลายไม่ได้ไม่ยอมสลายทำลายไม่ได้นั่นแหละกิเลสมันมัดแข้งมัดขาไม่สามารถที่จะเป็นอิสระมันจะดึงแข้งดึงขาสักขนาดไหนเพียงไรก็ช่างไม่ถอยหลังเดินจงกรมอยู่อย่างนั้นนั่งสมาธิผุดนั่งผุดเดินอยู่อย่างนั้นในที่สุดจิตของเราก็หลุดออกจากการครอบงำโดยอำนาจของกิเลสได้ธรรมชาติจิตถ้าหากว่าไม่มีธรรมเครื่องถ่วงเขาจะคล่องแคล่วรวดเร็วไหมจิตของเราธรรมชาติเขาสว่างไสวไม่มีธรรมของมืดเข้ามาครอบงำเขาจะสว่างไสวของเขา